ไม่มีทางที่พวกกอบลินจะหายไปเฉยๆ ต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มันหายไป และจะเป็นตัวอะไรล่ะที่ทำแบบนั้นได้น่ะ ฮะ ฮะ นี่มันตัวบ้าอะไรกัน พวกนี้มันมาจากไหน ไม่แปลกเลยที่พวกกอบลินมันจะหายไปน่ะ เฮ้อ เสียงอะไรอ่ะ
เออ
เกิดอะไรขึ้น อะ นะนายน้อย นายน้อย สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง เออ โครงกระดูกพวกนี้มันเป็นกอบลินที่หายไปในเมืองไม่ใช่เหรอ งั้นแล้วใครเป็นคนฆ่าพวกมันล่ะ ลิชไง เป็นตัวตนที่ใช้ความตายเป็นหุ่นเชิด ก็คงเป็นเขานั่นแหละที่ฆ่าพวกนี้ทั้งหมดน่ะ เหมือนว่าพวกมันต้องการที่จะหยุดพวกเรา ที่จะไปทำสัญญากับมังกรและเปิดสุสาน แล้วก็นะ พวกเราถูกล้อมไว้แล้วล่ะ ไม่มีทางเลือกนอกจากต่อสู้ พวกมันจะไม่หายไปจนกว่าเราจะเจอผู้อัญเชิญ ฉันจะรีบตามหาร่างจริงเอง เพราะงั้นพวกนายก็ซื้อเวลาให้ฉันด้วยล่ะ เอาละไปซะ ฝากด้วยนะ พวกมันไม่ต้องการให้เพนดราก้อนกลับมารุ่งโรจน์ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะไม่ยอมปล่อยพวกมันไปแน่ นายน้อยที่เปลี่ยนไปแทบจะเป็นคนละคน บางทีเขาอาจจะทำได้ดีกว่าบรรพบุรุษรุ่นก่อนซะอีก นายน้อยที่เป็นอยู่ตอนนี้น่ะก็ดีอยู่แล้ว ถ้าเขาสามารถควบคุมมังกรและเปิดสุสานได้แล้วก็ จะนำความรุ่งโรจน์กลับมาและเติบโตไปเรื่อยๆ ไม่เหลือเวลาให้ถอยกลับแล้ว เพนดราก้อนจะหวนคืนอีกครั้ง ให้แล้ว เพราะเราคือ ความภาคภูมิใจของกองพลมังกรขาว จากที่ฉันคิด พวกนี้จะเล็งที่จะเอาชีวิตของเอเลน ฉันไม่มีจังหวะให้ตามหาริชเลย ฉันไม่รู้ว่าใครเป็นคนวางแผนเรื่องพวกนี้ การล่มสลายของเพนดราก้อนและการก่อกบฏของวอยล้วนเชื่อมโยงกัน พวกนั้นต้องการบางอย่างเป็นแน่ ในการทำเรื่องพวกนี้ <laughs> งั้นฉันก็จะช่วยแกก่อนละกัน ฉันจะนำอำนาจของเพนดราก้อนกลับมาอีกครั้งให้ขัดกับแก เพราะงั้นอยากจะเข้ามาตอนไหนก็เข้ามาเลย แล้วก็ ฉันจะฟื้นฟูตระกูลวอยอีกครั้งด้วยมือของฉัน เราต้องสู้กับพวกนี้อีกตั้งเยอะ แม้ว่าจะเป็นแค่โครงกระดูกกอบลิน ถ้าเยอะขนาดนี้คงจะยื้อได้อีกไม่นาน แล้วก็ลิช